และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยก และคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
I'll see you dead. Just getting started.
อุ้ย ไอสัตว์ล็อกหน้าต่าง อุ้ยโอ้โหไม่ถึงว่ะไอสัตว์ไม่ได้ใส่น้ำตาลมา
Too bad you won't make it much further.
โอ้ยเอ้ยแม่งโดดเลยเฉยไอ้สัตว์ เฮ้ยทำไมเข่าไม่ยอกอ่ะ
Poor performance indeed.
ไหนอ่ะ
You disappoint me. Is that the best you? I tire of wasting my
เวสเกอร์ you are alive
I expected more from you.
ห้าเกมเลยเว้ย กดผิดไอ้เหี้ยเมาลั่น
Playtime is over.
His name is Wesker, you are alive. <laughs> That dialogue for Wi-Fi. <laughs> Really?
Is that all you have? Go
โคตรเท่จังหวะเมื่อกี้ จังหวะไหนอ๋อจังหวะหันหน้านะ เท่จริง จังหวะแบบนี้ฮะ เท่จริง
Do you actually think you could defeat me?
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นมันมีวิทยุเป็นตัวเลขด้วยเห็นปะซ้ายล่างอ่ะอิเซก้า
Time to die.
Time to die, Chris. เวสเกอร์อยู่อะไร โอ้มันชอบมากเลยนะเนี่ยใช่ไหมมันน่าจะเป็นแฟนโอ้โหนี่ไงกูว่าแล้ว มันชอบมากนี่ไงดูดิ มันชอบมาก มันชอบ RE5 มาก
Is that all you have?
อะไรบอทใช่บอทไอ้บาสเข้ามาดูใน YouTube ดิ
Just started.
ผมลองเว็บไปสั่งไป14 บาท14 บาทได้เป็นพันคนเลยเหรอเฮียเยอะไปเปล่าฮัลโหล
Playtime is over.
Yeah, developer in the same team. อ๋อ ถ้าก้มหน้าแล้วกดวิ่งใส่พวกของ
I'll see you dead.
หรือคนก็ได้พี่โกงจัดเลย คืออะไรอ่ะ เย็ดเข้มันมุดตัวผมวะ This level Lala always had this shitty ping red. Yeah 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 ใครส่องกูอะ ได้เพื่อน เออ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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวกูจัดให้เพื่อน
Too bad you won't make it much further.
จัดให้เพื่อน เพราะว่าพี่จัดให้ตลอดอยู่แล้วไม่เคยขัด เฮ้ย คนดูกูหายยังวะ บอทกูไปยัง ช่องกูกูกลัวช่องบิน ตลอดไป always เหรอ
I expected more from you.
Poor performance indeed. Do you actually think you could defeat me?
ใช่ครับช่วงนี้โปรเทมไฟโกงจริงครับ กดพุ่งไปแล้วหันมามันจะจับให้เลยไหมกำลังฝึกตัวนี้อยู่จับครับผม คืออย่างนี้
You disappoint me.
เมื่อกี้ที่เรา หันหน้าคือเวลาเราพุ่งอะครับมันจะพุ่งเป็นเส้นตรงแต่ว่าเราสามารถหันหน้าเพื่อ
Is that the best you've got?
โยกย้ายทิศทางในการเรียกว่าอะไรในการกระแทกได้ ฟังแปลกๆนะสัตว์ ฟัง สมมุติเราพุ่ง เฮ้ยเฮียลุกเองว่ะ สมมุติเราพุ่งอย่างเงี้ยครับพุ่งตรงๆอ่ะสมมติเราพุ่งเป็นทางตรงเงี้ยถ้าเกิดเราพุ่งจับมันตรงๆอ่ะมันก็จะเคลื่อนไปข้างหน้ามันจะไม่โดน damage ถูกปะแต่ถ้าเกิดเวลาเราพุ่งเราหันหน้า เห็นปะมันจะพุ่งเป็นเส้นตรงอยู่แต่ว่าเราหันหน้าเข้าทางนี้มันจะกระจับกระแทกเข้าทางนี้เข้าใจปะ งงไหม
Let's finish this.
พุ่งโยกย้ายจากเตียงไปโซฟาใช่ไประเบียงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เวเกอร์เปิดกั้นหน้าต่างใช้ skill ข้ามมันกั้นไหมกั้นครับกัน ถ้ากั้นมันใช้ได้ดีไหมครับ มันคิดว่าไม่จำเป็นสำหรับตัวเวเกอร์ใส่ก็ดี ใช่ใส่ก็ดีไม่ใส่ก็ได้อย่างนี้ดีกว่า ไอ้นี่ห้าวส้นตีนจัดเลย ไงล่ะมึงซาวซามะทีวี